คำว่าชายแท้ถูกนำมาใช้บ่อยมากในกลุ่มชายรักชายของพวกเรา ชายแท้มันคืออะไร ชายแท้มันเป็นยังไง มาลุงจะเล่าให้ฟังคำว่าชายแท้ที่ใช้ในปัจจุบันเนี่ยมันมีอยู่สองนัยยะ นัยยะแรกคือคำว่าชายแท้ในกลุ่มสาธารณะกำลังดังในกลุ่มของชายหญิงทั่วไป เพิ่งจะถูกนำมาใช้ตามโลกโซเชียลต่างๆเมื่อไม่นานมานี้นี่เอง มีความหมายในเชิงส่อเสียดต่อว่ากึ่งๆเป็นคำด่าประมาณนั้น หมายถึงพฤติกรรมการแสดงออกของผู้ชายกลุ่มหนึ่งที่มีแนวคิดผู้ชายเป็นใหญ่ มีทัศนคติไม่ดีกับเพศหญิง กดขี่เหยียดเพศ และมีแนวโน้มเรื่องการไม่ยอมรับเรื่องการรักร่วมเพศอีกด้วย ชอบแสดงอำนาจ ชอบใช้กำลัง ชอบคิดว่าตัวเองอยู่เหนือเพศอื่น ก้าวร้าวและรุนแรง ยังไม่ตระหนักถึงความเท่าเทียมทางเพศ เป็นการแสดงออกเชิงนิสัย บางคนเขาก็เรียกว่าความเป็นชายเป็นพิษ แบบนี้จะถูกเรียกว่าพวกมีนิสัยชายแท้ หรือไอ้ชายแท้ ซึ่งในนัยยะเนี่ยลุงจะไม่พูดถึงก็แล้วกัน นัยยะที่สองคือคำว่าชายแท้ในกลุ่มชายรักชายของพวกเราเนี่ยแหละเป็นความหมายเชิงแบ่งแยกเพศสภาพกำหนดอัตลักษณ์และรสนิยมทางเพศ แต่ไม่ได้หมายถึงเพศกำเนิดนะครับ เพราะโดยเพศกำเนิดแล้วทุกคนที่เกิดมาแล้วมีน้องชายเนี่ยทุกคนเป็นชายแท้หมดแหละ ซึ่งอัตลักษณ์และรสนิยมทางเพศของชายแท้ก็คือ ชายที่มีความต้องการจะชอบหรือรักกับเพศที่ตรงข้ามกับตัวเองเท่านั้น นั่นก็คือเพศหญิง ชายแท้จะไม่ชอบเพศเดียวกันครับ เพราะนั่นคือเกย์ ชายแท้จะไม่ชอบทั้งเพศหญิงและเพศชายไปพร้อมๆกัน เพราะนั่นคือไบเซ็กชวล ชายแท้บางคนเนี่ยสามารถที่จะมามีอะไรกันบนเตียงกับเกย์หรือสาวสองได้นะ แต่จะมามีก็เพราะความใคร่หรือผลประโยชน์ต่างตอบแทนเท่านั้น ไม่ได้เกิดจากความชอบหรือว่าความรักเป็นพื้นฐานแต่อย่างใด ในขณะเดียวกันชายแท้บางคนน่ะก็ไม่สามารถที่จะมีอารมณ์ร่วมกับเพศเดียวกันได้ แม้ว่ามันจะเป็นแค่เรื่องเซ็กส์ก็ตาม ซึ่งก็ไม่ได้แปลกอะไรครับ ขึ้นอยู่กับมุมมองทัศนคติ และปัจจัยประกอบอื่นๆของแต่ละคนไปก็เหมือนกับเกย์บางคนเนี่ยเขาก็ไม่ชอบไปมีอะไรกับชายแท้นะครับ ถึงจะมีน้อยแต่มีนะ สรุปก็คือเกย์ชอบผู้ชาย ไบชอบได้ทั้งผู้ชายและหญิง ทั้งสองประเภทนี้จัดอยู่ในกลุ่มของ แอล จี บี ที ชายแท้เขาจะชอบผู้หญิงอย่างเดียว และไม่ได้ถูกจัดอยู่ในกลุ่มของ แอล จี บี ที คำถามก็คือทำไมเกย์หรือสาวสองจำนวนมากถึงชอบที่จะไปมีอะไรกับชายแท้ มากกว่าที่จะไปมีอะไรกับเกย์ด้วยกันเอง ลุงคิดว่ามันน่าจะเป็นมายาคติของคนรุ่นเก่าๆมากกว่านะ เพราะเกย์รุ่นใหม่ๆส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ค่อยให้ความสำคัญกับคำว่าชายแท้สักเท่าไหร่ แต่เขาจะให้ความสำคัญกับตัวตนตัวบุคคลที่เขาไปชอบหรือไปรักมากกว่า ชอบก็คือชอบรักก็คือรักครับ เขาไม่สนใจหรอกครับว่าจะเป็นชายแท้หรือไม่แท้ แต่มายาคติเก่าๆของเกย์ยุค เก้าสิบ หรือก่อนหน้านั้น ค่อนข้างจะมีการให้คุณค่าบทบาทหรือเปรียบเทียบสถานะของเกย์ด้วยกันเอง อาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม เช่นคำพูดที่ว่าหน้าตาดีๆเสียดายไม่น่าออกสาวเลย ความหมายแฝงก็คือ เกย์แมนแมนดีกว่าเกย์สาวๆ หุ่นก็ดีของโคตรใหญ่เลย เสียดายเป็นรับเฉยเลย ความหมายแฝงก็คือเกย์รุกดีกว่าเกย์รับ ปฏิเสธไม่ได้ครับว่ามันมีการเปรียบเทียบกันอะไรประมาณนั้นในยุคก่อนๆ ในมายาคติที่ทำให้เกย์สมัยนั้นภาคภูมิใจก็คือ การได้ไปมีอะไรกับชายแท้ หรือว่าได้ชายแท้มาเป็นแฟน รู้สึกว่าเจ๋งกว่าการที่จะไปมีอะไรกับเกย์ด้วยกันการเป็นแฟนกับเกย์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเกย์เขาชอบผู้ชาย มีอะไรกับชายแท้หรือเป็นแฟนกับชายแท้เนี่ยมันไม่ปกติครับ เพราะชายแท้เขาชอบผู้หญิง อย่างหนึ่งรู้สึกว่าชายแท้มีความเป็นชายสูงแมนกว่าเกย์ด้วยกัน รู้สึกว่าดีใจภูมิใจ และอยากอวดเพื่อนฝูงหรือคนอื่นว่าเฮ้ยกูได้ชายแท้นะเว้ย ทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้วไอ้ที่ได้มานะชายแท้หรือไม่แท้ก็ยังไม่รู้เลยครับ ผู้ชายที่เขาเตะบอลเล่นกีฬา adventure ทำตัวลุยๆ ท้าต่อยท้าตี สักเต็มตัวทำตัวเป็นนักเลงหัวไม้ คิดว่าเขาเป็นชายแท้ จริงแล้วเขาอาจจะเป็นอีแอบ หรืออาจจะเป็นเกย์ที่ไม่แสดงออกก็ได้ เกย์บางคนเนี่ยแมนกว่าผู้ชายอีกนะครับ แม้แต่ผู้ชายที่จีบสาวไปทั่วเจ้าชู้ มีแฟนผู้หญิงหลายคนต่อให้มีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วก็ตาม จริงๆเขาอาจจะเป็นไบเซ็กชวลก็คือชอบได้ทั้งผู้หญิงและชอบได้ทั้งผู้ชาย หรืออาจจะเป็นเกย์ที่จำเป็นต้องแต่งงานจำเป็นต้องมีครอบครัวด้วยฐานะหรือว่าหน้าตาทางสังคมมันบังคับใช้ชีวิตแบบชายแท้ดูโคตรเหมือนชายแท้แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะเป็นชายแท้เสมอไปนะครับงั้นเราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับลุงว่าคนไหนเป็นชายแท้จริงๆคำตอบก็คือหนึ่งเราดูไม่รู้หรอกครับ คนที่จะรู้ว่าเขาเป็นชายแท้หรือเปล่า คือเจ้าตัวเขาเองนั่นแหละ ที่รู้ตัวตนที่แท้จริงของตัวเองได้ดีที่สุด ว่าชอบผู้หญิงหรือชอบผู้ชาย ชอบทั้งสองอย่าง หรือชอบได้หมดไม่สนว่าเป็นเพศไหน ก็คือชายแท้ เกย์ไบเซ็กชวลแล้วก็แพนเซ็กชวลตามลำดับ เรื่องพวกนี้มันอยู่ในจิตใจ แล้วเราจะไปเห็นจิตใจเขาได้ยังไงอ่ะจริงไหมครับสองแล้วจะรู้ไปทำไม รู้แล้วได้อะไรครับคำว่าชายแท้เนี่ยเอาไว้พูดเพื่อบ่งบอกอัตลักษณ์หรือรสนิยมทางเพศก็พอ อย่าไปให้ความสำคัญเกินจริงกับคำคำนี้กันเลยครับ ถึงยุคนี้แล้วมาไกลเกินกว่าที่จะต้องมาติดอยู่ในมายาคติเก่าๆที่ว่ารุก